สวัสดีครับ FOC DRIVE Special นะครับวันนี้นะครับมางานเปิดตัวเรียกว่าสุด Exclusive นะครับกับการเปิดตัวครั้งแรกนะครับของแบรนด์นะครับ Rolls-Royce นะครับกับรถคันข้างหลังนี้เลยครับคือ Super Coupe คันแรกไฟฟ้าด้วยนะครับของค่ายนะครับก็คือ Rolls-Royce Spectre โอ้โหเราไปดูกันเลยว่าความพิเศษสุดอลังการของเขาเนี่ยมันจะเจ๋งขนาดไหนตามเลยครับ นี่แหละครับก็คือโฉมหน้านะครับของ Super Coupe สุดหรูนะครับ ไฟฟ้าคันแรกของค่ายนะครับของ Rolls-Royce ก็คือชื่อโคตรหล่อเลย Rolls-Royce Spectre นะฮะโอ้โหมาพร้อมกับแพลตฟอร์มใหม่เอี่ยม แล้วก็ New Design Language ที่จะขับเคลื่อน Rolls-Royce นะครับไปสู่โลกแห่งยนตกรรมไฟฟ้าแห่งอนาคตนะครับแต่สโลแกนเขาเท่มากนะครับเขาบอกว่าการเป็น Rolls-Royce เนี่ยก็คือจะทำรถไฟฟ้าหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องเป็น Rolls-Royce first Electric second นะฮะ เนื้อแท้ที่สำคัญที่สุดของการเป็นรถ Rolls-Royce ก็คือยังไงก็ตามจะต้องอุดมแล้วก็คงไว้ซึ่งprinciple ของ Rolls-Royce ไว้ให้เหนียวแน่นไว้ก่อนนะฮะส่วน เทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องรองลงมาแม่โคตรเท่นะฮะเราไปดูกันเลยนะครับความสวยงามของตัว รถยนต์ซูเปอร์คูเป้คันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า งามหยดทุกมุมมองจริงๆ และเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่กับการเปิดตัวในครั้งนี้นะฮะ ตัวรถนะฮะสวยงามมากเริ่มตั้งแต่นะครับตัวไฟหน้าที่เราจะเห็นเลยว่า ทุกวันนี้ก็เป็นเทรนด์ไปแล้วนะฮะสำหรับไฟ daytime นะฮะที่จะเป็นเส้น light strip แบบบางๆ สวยๆ แล้วซ่อนไฟ main ไว้ด้านล่างนะฮะไฟ main เนี่ยใช้เทคโนโลยี Matrix นะฮะ เรียกว่าอลังการนะครับสามารถนะครับส่องสว่างได้ไกล 600 เมตรนะฮะตัว Iconic Grille นะฮะของตัว Rolls-Royce เนี่ยก็ยังคงไว้อย่างเดิมแต่เห็นบอกว่า stretch ก็คือยืดขยายมากกว่าเคยเท่าที่เคยมีมานะฮะตัว grille เนี่ยโอ้โหก็เป็นเรียกว่าเป็นอลูมิเนียมที่เป็นโลหะแท้ๆ แถมมี เขาเรียกว่าอัดฟีเจอร์ที่เขาเรียกว่าเรืองแสงนะฮะเขาเรียก Iconic Grille อยู่ภายในด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Spirit of Ecstasy นะฮะก็คือนางฟ้าของเราเนี่ยก็ยังคงความสง่างามอยู่ตรงฝากระโปรงไว้อย่างไม่แปรเปลี่ยนนะฮะ
นางฟ้านะครับบนฝากระโปรงนั่นเอง จะได้รับการออกแบบใหม่ redesign ใหม่ให้ดู slim ขึ้นนะฮะ แล้วก็ องศาที่นางฟ้านะครับ ก้มนะฮะจะรู้สึกว่าจะ forward ไปข้างหน้ามากขึ้นนะ
ตัวรถเนี่ยถ้าเราสังเกตเนี่ยจะเป็นสี bicolor นะฮะ ฝากระโปรงดำตัดกับสี ทองเหลือบๆเขียวนะฮะสวยงามมากๆเรามาดูต่อนะฮะความงดงามของเขาในทางด้านข้างแต่วันนี้คนค่อนข้างเยอะมากนะครับสื่อมวลชนเต็มไปหมดเลยนะฮะก็มาดูล้อนะฮะซึ่งเมื่อกี้ฟัง present แล้วตัวล้อเนี่ยนอกจากจะสวยงามแล้วแล้วก็เป็นครั้งแรกของแบรนด์นะครับที่ใส่ล้อใหญ่มากครับขอบ 23 นิ้วนะฮะโอ้โหเรียกว่าใหญ่อลังการสุดๆแถมลายล้อนี่ออกแบบเนี่ยนอกจากความสวยงาม elegant แล้วเนี่ยยังคำนึงในเรื่องของ aerodynamic มากๆนะก็พยายามออกแบบตัวก้านล้อเนี่ยให้ทำให้เกิดนะครับ ลด drag นั่นเองนะฮะแล้วก็เก็บเสียงได้ดีเยี่ยมด้วยนะฮะ สุดยอดแห่งความสวยงามอลังการอ่ะก่อนที่จะวนๆจะพูดเรื่องสเปคของมอเตอร์ไฟฟ้านะ พยายามอยากจะให้ดูบรรยากาศก่อนว่าคนเยอะมากนะฮะ เสียดายครับตอนนี้คนเยอะมากเราเลยไม่เห็น silhouette ที่สวยงามของตัวรถเท่าไหร่นะฮะ ไล่ต่อมาด้านท้ายด้านท้ายนี่งดงามมากโอ้โคตรสวยอะ โอ้ท้ายสวยจริงๆนะฮะ ทรงมันเป็นแบบหลังคา slope นะฮะ แล้วดูมีความบึกบึนทรงพลังสวยงามมากๆครับเรามาดูความงดงามของไฟท้ายดีกว่า ไฟท้ายนี่ออกแบบเป็นแนวตั้งนะฮะสวยงาม สวยงามมากๆนะฮะแล้วก็ฝากระโปรงรู้สึกว่ามีสัน นะฮะที่ดูแล้วเอาตรงๆเลยว่ามันดู muscular นะครับดูมีกล้ามเนื้อมีมัดกล้าม โอ้โหชายล่าง rear diffuser ออกแบบได้สวยมากๆนะผมว่าอารมณ์มันเหมือนแบบเหมือนเรือนะมีความรู้สึกว่าเหมือนเรือสปีดโบ๊ทแบบหรูหรา luxury ประมาณนั้น สวยมากๆยิ่งเป็นสีแบบ bicolor เนี่ยโหบอกเลยว่างามหยดจริงๆส่วนด้านนี้เห็นมีการเปิดไว้นะครับก็จะเป็นนั่นนะครับเหมือนเดิมก็เป็น onboard charger เหมือนรถยนต์ไฟฟ้าตามที่เราคุ้นเคยกันนะฮะก็จะมี สล็อตในการชาร์จเนี่ยก็จะเป็นรองรับทั้ง AC DC นะครับ AC onboard charger รองรับการชาร์จอยู่ที่ 22 กิโลวัตต์นะฮะส่วน DC จะอยู่ที่ประมาณ 195 กิโลวัตต์โอ้ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับวิ่งได้ไกลประมาณ 530 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP นะครับไฟ AC 22 กิโลวัตต์นี้จาก 0 ถึง 100% ใช้เวลาชาร์จประมาณนะครับ อยู่ที่ 5 ชั่วโมง 30 นาที นะครับแต่ถ้าเป็นไฟ DC นะครับ195 กิโลวัตต์นะครับ 10% ถึง 80% ใช้เวลาชาร์จเนี่ย เพียงแค่ 34 นาทีเท่านั้นโอ้ก็เรียกว่าทันยุคทันสมัยนะครับ Rolls-Royce ตอนนี้แหละพร้อมแล้วสำหรับโลกรถไฟฟ้าเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่านะฮะ มาดูเรื่องสเปคของมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วกันนะครับ จริงๆ สิ่งนี้เนี่ยจริงๆ ก็ไม่ได้ว่าจำเป็นมากนะฮะ <laughs> เพราะอย่างที่บอกครับ Rolls-Royce first Electric second นะฮะแต่ว่าพูดหน่อยแล้วกันนะครับ Rolls-Royce Spectre นะครับมาพร้อมกับขุมพลังนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบคู่นะฮะที่ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 584 แรงม้า bhp เลยนะฮะแล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ยระดับนี้แล้วไม่ธรรมดาแน่นอน 900 นิวตันเมตรครับ ส่งกำลังครับด้วยเกียร์นะครับ Single Speed นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับแหมอัตราเร่งนะครับแหมบอกเลยว่าเห็นเป็นรถซูเปอร์คูเป้คันใหญ่น้ำหนักตัวปาไปถึง 2.9 ตันแบบนี้ไม่ธรรมดานะครับ0 ถึง 100 4.5 วินาที โอ้โห ทั้งหรูทั้งแรงเรียกว่าอย่างนั้นเลยดีกว่านะฮะ 4.5 วินาทีนะฮะ แล้วก็ส่วน top speed เนี่ยผมยังไม่ทราบนะข้อมูลไม่ได้บอกไว้นะครับ ชาร์จเต็มหนึ่งครั้งนะครับจากแบตเตอรี่ 102 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลนะครับ ประมาณ 530 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP เรียกว่าว้าวกันเลยนะฮะ สเปคก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ระบบช่วงล่างไม่ต้องห่วงครับ ระดับนี้ครับ เป็น Active Air Suspension แบบ 2 Chamber แน่นอนนะฮะ ตามสไตล์ของ เทคโนโลยีจาก Rolls-Royce ที่แน่นอนครับ มี backup เป็น BMW อยู่แล้ว ประมาณนี้นะครับ เรื่องสเปคนะครับเราผมพาไปดูความงดงามของตัวรถดีกว่า เรื่องสีนะถ้าเมื่อกี้เพิ่งถามนะครับทางRolls-Royce Specialist มานะครับ ก็คือสีตัวนี้เขาเรียกว่าสี Chartreuse นะฮะ เป็นภาษาฝรั่งเศส ก็ประมาณว่าเป็นสีทองอมเขียวนั่นเอง ส่วนนะครับไอ้ตรงโซนที่เป็นสีดำนะฮะด้านบนที่เราคนไทยชอบเรียกติดปากว่าเป็น two-tone หรือว่า bicolor เนี่ยนะฮะ เห็นได้ข้อมูลมานะครับว่าที่เห็นความระยิบระยับที่เป็นเกล็ดเนี่ยไม่ใช่metallic ธรรมดาธรรมดานะฮะ เขาบอกว่าใช้ละอองเพชรนะครับ เรียกว่าเป็น particle ของเพชรดีกว่า เกล็ดเล็กๆน้อยๆเนี่ยของเพชรเนี่ยใส่เข้าไปเพื่อสร้างความระยิบระยับ นะฮะของเม็ด metallic ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งโอ้โห เรียกว่าสุดจริง สุดมากนะฮะ ดูความสวยงามของตัวรถ เรียกว่าผมว่ามันเหมือนสปีดโบ๊ทสวยๆเหมือนยอชสวยๆนะฮะ สวยจริง ๆ ส่วนที่มองว่าสวยมากๆเลยก็คือส่วนที่เป็น power line นะฮะ power line shoulder line หรือ power line เนี่ยเส้นเดียวกันนะฮะ สวยมากนะครับ อารมณ์ถ้าปิดประตูแล้วนะฮะ อยากพาไปดูด้านข้างเหลือเกิน ถ้าปิดประตูแล้วเนี่ยมันจะเห็นถึงความสง่างาม งดงามอลังการ มันสวยจริงๆนะฮะ ตัวรถนี่มันเหมือนกับว่า กำลังพุ่งไปข้างหน้า แม้กระทั่งตอนนี้เขาจอดนิ่งอยู่นะครับ สังเกตครับเส้นนะครับหลังคาที่ slope ลงที่สวยงามมาก สอดคล้องกับเส้นนะครับ power line ที่ลากยาวมาตั้งแต่ท้ายจรดฝาโปร่งหน้านะครับ สัมพันธ์กัน แล้วก็ตบท้ายด้วยเส้น waft line waft line คือเส้นชายล่างนะที่เราเห็นว่าเขาตวัดแล้วก็squeeze เข้าด้านหน้าอีกนิดนึง จะทำให้ตัวรถเนี่ยรู้สึกว่าดูกำลังแล่นพุ่งทะยานเหมือนเรือยอชนะฮะเพราะเรือยอชหรือเรือสปีดโบ๊ทหรูๆเนี่ยเวลาเร่งทำความเร็วไปบนผืนน้ำเนี่ยน่าจะเชิดนิดๆประมาณนั้นเลยโอ้โหโคตรงดงาม สวยอ่ะ สวยจริง เอาละครับ เวลาของผมก็มาถึงครับ จะได้เข้าไปนั่งข้างในสักทีนะฮะโอ้โหดู โอ้โห แค่ด้ามจับประตูก็จับแล้วรู้สึกว่าแบบมันพิเศษแล้วอะเออ โอ้เปิดประตูฮะตามสูตรของ Rolls-Royce ก็จะเป็นการเปิดประตูแบบนี้ครับ แบบ Suicide Door นะฮะ สวยๆหรูๆเลยครับ ดูการตกแต่งภายในแล้วก่อน ถ้าไม่ใช่ Rolls-Royce ทำไม่ได้นะครับ ภายนอกสีทองเขียวนะครับ มีตัดสีชมพูข้างในด้วยคุณลองคิดดูดิ สวยมากๆนะครับ ทุกอย่างทุก element เนี่ยคือวิจิตรบรรจงตระการตามาก เครื่องเสียงครับ Bespoke Audio โดย ทำโดย Rolls-Royce เองเลยนะโอ้โหสวยมากเขียนเลยว่า Bespoke ดูการตัดเย็บหนังฮะสวยมากภายในสีขาวนะครับฉลุหนังในทุก detail เนี่ยมีเรื่องราวหมดนะฮะในการฉลุทำด้วยมือหมดนะฮะโอ้โห สวยงามวิจิตรการตา ต้อนรับเราด้วยนะครับ door sill ที่สวยงามเป็นโลหะนะฮะเรียกว่าเป็นอลูมิเนียมหรือสแตนเลสเนี่ยฮะสวยๆ ปัดเงาหุ้ยแวววาวมากเขียนเลยครับว่า Rolls-Royce Spectre แค่ชื่อก็หล่อแล้ว รูปทรงครับจะเป็นรถรูปทรงแบบคูเป้2บวก2ที่นั่งนะฮะซึ่งมีความเจ๋งอยู่เรื่องหนึ่งถ้าสังเกตดีๆ เขาจะไม่มีเสา B นะครับ นี่โชว์ความเก๋าเลยครับ อย่างที่พูดเลยครับว่าความเป็น Rolls-Royce เนี่ยถ้าไม่ใช่ Rolls-Royce ทำไม่ได้ก็คือ Rolls-Royce first Electric second ลองดูครับเขาแตกต่างจากรถไฟฟ้าในตลาด ดูการทำตัวรถนะฮะเสา B ไม่มีแน่นะฮะสื่อเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นงาน craftsmanship ที่ยอดเยี่ยมนะฮะดังนั้นโครงสร้างของ โซนตรงเขาเรียกว่าคานประตูตรงนี้ต้องแข็งแรงมากๆแน่นอนนะผมว่านะ แต่เห็น ทาง Rolls-Royce Specialist เขาบอกนะครับว่าถ้า เปิดกระจกออกมานะฮะในส่วนหลังเนี่ยก็จะมีเสาขึ้นมาเป็นตัวเสากั้นที่เป็นค้ำยันตัวกระจกด้วย สวยมากครับมาดูภายในกันต่อ คอนโซลโอ้โห บอกได้เลยว่านี่คือโลกของคน เรียกว่าอภิมหาเศรษฐีฮะที่จะได้สัมผัสนะฮะโหดูลายไม้ นะครับ ดูแผงคอนโซล โอ้โห ดู element ภายในฮะ ระยิบระยับเป็นเขาเรียกว่าเป็นกาแล็กซี่เป็นทางช้างเผือกโหสวยมาก การตัดเย็บหนังนะครับ ทุกอย่างสามารถ tailor-made ได้อย่างคันนี้เท่าที่เห็นเนี่ยเห็นบอกว่า จบราคาไปที่ 42 ล้านเลยนะครับ ออปชั่นคันนี้ 10 ล้านบาท กว่าจะสวยขนาดนี้ต้องจ่ายเพิ่มขนาด 10 ล้านบาทนะครับ โอ้โห สุดจริงๆ ขอจับเป็นความรู้สึกดี เอาไปหลับฝันก่อน โอ้โห หนังฮะ ระดับหนังระดับนี้แล้วต้องหนังคอนเนอรี่แน่นอนนะตัดเย็บด้วยมือนะครับที่กู๊ดวูด ซึ่งมีความช่ำชองในงานหนังอยู่แล้วครับ Rolls-Royce ทุกคันนะฮะจะผลิตที่กู๊ดวูดประเทศอังกฤษ หลังคาครับ โอ้โห Starlight สวยๆนะครับ ก็คือมีการกรุนะฮะฉลุเม็ดดาวอยู่บนฝ้าเพดานนะฮะ liner ข้างบน สวยงามตระการตา โอ้โห เรียกว่าเพลินตา เหมือนอยู่ในหนัง fairy tale นะฮะ สวยมากๆ ส่วนนะครับแล้วขอไหลไหลไปดูเรื่อยๆ ขอไปดูข้างหลังก่อนก็ได้ครับ ขอเปิดหลังหน่อยฟื้โอ้โห ทุกอย่างนะฮะเป็นโลหะหมดนะฮะ ที่เห็นอยู่เนี่ย ตัวเปิดเบาะนะครับ ตัวเคลื่อนเบาะ นะครับ ตัวแผงคอนโซลคั่นกลางระหว่างผู้โดยสารตอนหลังก็เรียกว่า หรูหรา full option นะฮะโหนั่งสบายมากๆ นี่แหละครับ โลกของ Rolls-Royce ก็คือ Ultra Luxury ไม่ได้ธรรมดา โอ้โหอลังการสุดๆนะฮะเดี๋ยวขอลองเข้าไปนั่งดูเริ่มจากพรมเลยดีกว่า จำได้ครับ Rolls-Royce ทุกคันนะพรมนี่คือโหยังกับขนแกะผมว่าน่าจะใช่อยู่นะหนานุ่มมากนะครับแล้วก็แน่นสุดๆนะครับตรงนี้มี cushion ไว้รองส้นเท้านะฮะเรียกได้ว่าขับทั้งวันไม่มีเมื่อย สุดๆเดี๋ยวขอลองเข้าไปนั่งนะครับโอ้โห3คันนี้42ล้านนะฮะ อึ๊บ ก็อารมณ์เข้ามาก็คือดูมีความเป็น Rolls-Royce เป๊ะๆนะครับทั้งพวงมาลัยที่คุ้นเคยนะฮะ แล้วก็พวกสวิตช์ปุ่มอะไรต่างๆฮะก็ยังคง สไตล์ Rolls-Royce นะฮะแต่หน้าปัดครับเขาก็จะดูมีการออกแบบใหม่อ๋อตอนนี้จะเป็น Digital Instrument Cluster แบบเป็นดิจิตอล fully digital เลยนะฮะจะไม่เป็นพวกมาตรวัดอนาล็อกอีกต่อไปนะฮะด้านขวาโชว์ range ของแบตนะครับด้านซ้ายนะครับก็จะบอกแต่เนี่ยครับว่า power ประมาณว่ากดประมาณไหนอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็จะเป็น ดิจิตอลกราฟิกหมดเลยนะครับ คอนโซลกลางหรูหรานะครับตามสูตรส่วนหน้าจอครับยังคงความเป็น Rolls-Royce คือจะไม่ได้ทำพวกหน้าจอใหญ่เหมือนพวกรถไฟฟ้าปกติครับเพราะว่าอย่างว่าครับ อย่างที่บอกยังไงเขาก็คงความเป็น Rolls-Royce นะครับไว้นะครับนาฬิกาอนาล็อกยังคงอนุรักษ์ไว้นะครับส่วนหน้าจอตัวนี้ผมว่าน่าจะประมาณ 10.25 นิ้วนะถ้าดูจากไซส์ นะฮะยังคงเดิมนะครับ ส่วนคอนโซลกลางสวยงามหรูหราปุ่ม iDrive เดิมนะครับที่จะเลือกพวก ควบคุมความบันเทิงอะไรต่างๆยังคงเหมือนเดิมนะครับเป็น dial สวยงามมากโอ้โหหรูหราทุกอย่างนี้เป็น finishing นี่เป็นแบบ high-end ทุกอย่างรถคันนี้คือ high-end จริงๆโหคุณดู atmosphere เบาะนั่งนี่ผมบอกเลยว่าโคตรฟิน นั่งแล้วรู้สึกว่า โคตรรวยอ่ะบอกเลยว่ารวยโอ้แล้วสิ่งหนึ่งที่สุดยอดมากๆนั่นก็คือเนี่ยนะฮะ ฝ้าเพดานที่เต็มไปด้วยดวงดาวนับล้านดวงสวยจริงๆสุดยอดประสบการณ์มากโอเคครับก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะฮะ Rolls-Royce Spectre คันนี้ที่เป็นตัวอย่างเอามาให้ดูพวงมาลัยซ้ายคันนี้นะฮะพร้อมการตกแต่งที่อยู่ในแพ็กเกจที่เพิ่มอีกตั้ง10ล้านบาทเลยนะครับคันนี้เนี่ยเบ็ดจะจบอยู่ที่42ล้านบาทถ้าอยากได้แบบนี้เลยนะฮะบอกเลยว่าโอ้โหโอเคนะครับถ้าบรรดาเศรษฐีนะครับค่ำคืนนี้ถ้าคุณมาแล้วเนี่ยก็ลองมาจับจองแล้วก็ลองติ๊ก option กันได้เลยนะฮะเริ่มต้นครับ 31.8 ล้านบาทว้าวนะครับแถมหมดครับ wall charge นะฮะ แล้วก็ free maintenance แล้วก็แพ็กเกจของทาง Rolls-Royce ประเทศไทย บอกเลยว่าคันนี้สุด Exclusive มากๆ World First นะครับที่เป็น Ultra Luxury Super Coupe คันแรกของแบรนด์ แล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นคันแรกของโลกด้วยใน segment นี้นะฮะ โอเคครับ จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่ preview นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าสวยงามวิจิตรตระการตาจริงๆ ถ้ายังไงขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด Like กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับ แล้ววันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ